สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเจฟเกมเมอร์ทีวีไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาจุดประทัดยักษ์ให้ดู อยากดูมาครับ ประทัดยักษ์ ประทัด เห็นไหม มืด แป๊บครับ มา ไปจุดประทัดยักษ์ คลิปบ้าๆ ของผม คลิปยัน คลิปบ้าๆ ไม่มีเลย ไม่มีคลิปเลยถ่ายครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ประทัดยักษ์ โอ้ย แหลก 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 ไม่มีเลยถ่ายก็ ไปนู่นต่อ บูม บูม ชอบราว ชอบราว อ่ะ ชอบราว คนดู สาว่าชอบ ชอบจังนี่ รู้แล้วสาว่า นี่คืออะไรครับ แวบ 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 ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จรวด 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 คิดลึกระวังตายนะครับ ตายได้ คิดลึก สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นตายได้ครับ ก็ตายหรือว่าจมน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็น ตายสถานเดียว ไปครับ จรวด วันพอนมีเดีย หายไปในพริบตา นะครับ มาถ่ายแค่นี้แหละ ผมยัน สวัสดีครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe แชร์อย่างเดียว ง่ายๆ กดไปเลย กดให้มากๆ นะครับ กดไปเลยง่ายๆ ไม่เสียเบี้ย บ๊ายบายครับ